สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบแปด เดือน สิบ หกแปด นะครับ ก็จะมาให้ดูลูกค้านะครับ ติดตั้งไปตั้งแต่ปี หกห้า เดือน สิบสอง นะครับ ก็คืออีก สอง เดือนเนี่ยจะหมดประกัน warranty แล้ว แต่ว่าไฟเนี่ยติดข้างเดียวนะครับ เป็น Bi Led ข้างนี้ไม่ติดนะครับ ตรวจสอบแล้วลูกแก้วเสียนะครับ อันนี้เข้ามาเคลมนะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ทั้งสองข้างเลยนะครับ เพื่อให้ใช้งานต่อไปได้อีกยาวๆนะครับ ก็คือถ้ายังอยู่ในประกันเนี่ย service ฟรีทั้งหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วก็คือไม่ได้ซ่อมนะครับ คือเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ก็ขอให้ลูกค้ามั่นใจนะครับ ในกรณีการรับประกันสินค้าสบายใจได้เลยครับ ถ้าเสียภายใน warranty เปลี่ยนใหม่อย่างเดียวครับ ชุดใหม่ไปเลยโอเคลุยนี่นะครับ เราก็ทำการติดตั้งไฟชุดใหม่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ให้ใหม่สองข้างเลยนะครับ ไฟมีปัญหาข้างเดียว แต่ว่ายังอยู่ในการรับประกันนะครับ ก็ติดตั้งชุดใหม่เข้าไปแทนชุดเก่าเลย โอเค ก็ใครใช้บริการเรานะครับ สบายใจได้ครับ กรณีไฟหน้ามีปัญหาแล้วอยู่ใน warranty แก้ไขนะครับ โดยการเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องมารื้อซ่อมอะไรนะครับ อันนี้คืออาการเดิมที่มาเนี่ยไฟมันชิปมันเสียนะครับ แสงมันออกแต่ออกหน่อยๆนะ คือชิปพังอะว่าง่ายๆโอเคอันนี้ก็น่าจะใช้ต่อได้อีกยาวๆนะครับนี่โอเคฝากไว้ด้วยนะครับร้านบาสไฟซิ่งครับ ยินดีดูแลลูกค้าเต็มที่นะครับ สวัสดีครับ